ครับสวัสดีครับชาวเกษตรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับผมเฮียอู๊ดร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับร้านจำหน่ายเกี่ยวเคมีเกษตร ทุกชนิดนะครับก็พาเกษตรกรชาวนานะครับได้มา รู้จักกันนะครับในการทำนาปีว่าเราจะทำสายพันธุ์อะไรบ้างแล้วสายพันธุ์ยอดนิยมสายพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ยมีพันธุ์อะไรบ้างนะครับครับก็สำหรับตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ในช่วง ฤดูกาลนาปีฤดูกาลฝนนะครับซึ่งก็ตอนนี้อยู่ประมาณต้นเดือนพฤษภาคมนะครับวันนี้ก็ เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลทำนาอย่างเป็นทางการนะครับในเกี่ยวกับการทำนาปีนะฮะการทำนาปีอย่างเป็นทางการของ ชาวนาไทยเกือบทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานนะที่พื้นที่การปลูกนาปีนี่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วก็ทางภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับก็เกือบว่าทั่วประเทศก็จะเริ่มทำการนาปีกันนะครับครับเพราะฉะนั้นในการทำนาปีเนี่ยมีสายพันธุ์ข้าวหลากหลายมากทีนี้วันนี้ผมจะพามารู้จักสายพันธุ์ข้าวปลูก นาปียอดนิยมแล้วก็นาปีที่กำลังมาแรงที่สุดว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับครับสำหรับการทำนาข้าวนะครับก็มีสายพันธุ์ข้าวปลูก อยู่2กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่ม พันธุ์ข้าวปลูกนาปีกับพันธุ์ข้าวปลูกนาปรังนะครับในวันนี้นี่ผมจะมาคุยในเรื่องของพันธุ์ข้าวปลูกนาปียอดนิยมและก็ที่เป็นดาวรุ่งกำลังได้รับการตอบรับอย่างดีในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับการข้าวปลูกนาปีที่ มีการปลูกกันมานมนานแล้วนะครับก็มีการแบ่งอยู่สองกลุ่มอีกเหมือนกันก็คือกลุ่มของข้าวเจ้าและข้าวเหนียว นะครับข้าวเจ้าและข้าวเหนียวส่วนข้าวเหนียวนี่ปลูกเยอะนี่ก็จะเป็นทางภาคอีสานแล้วก็ทางภาคเหนือส่วนข้าวเจ้านี่ปลูกกันทั่วประเทศนะครับทีนี้เรามาเจาะจงทางอีสานอีกทีหนึ่งนะข้าวเหนียวกับข้าวเจ้านี่ข้าวเจ้านี่จะปลูกกันอยู่ทางอีสานใต้เป็นหลักนะเขตตั้งแต่มหาสารคามโคราชสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับศรีสะเกษบางส่วนแล้วก็ตั้งแต่ศรีสะเกษอุบลขึ้นมายโสธรร้อยเอ็ดนะ ขอนแก่นขึ้นไปทางอีสานตอนบนก็จะเป็นเรื่องของข้าวเหนียวนะครับเริ่มต้นที่ข้าวเจ้าก่อนว่าข้าวเจ้านี่ข้าวเจ้านาปีนี่มีอะไรบ้างตัวแรกเลยนะครับก็คือยอดนิยมและทุกคนรู้จักกันมานมนานแล้วก็คือ ข้าวหอมมะลิ ซึ่งจัดเป็นข้าวนาปีที่โด่งดังไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับดังไปทั่วโลกเลยในเรื่องของรสชาติความหอมและก็กลิ่นนะครับโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิที่ปลูกในเขตทุ่งกุลานะหรือเขตทางภาคอีสานบ้านเราเนี่ยนะครับจะเป็น เขตพื้นที่ที่ข้าวหอมมะลิมีกลิ่นหอมมากที่สุดในโลกเลยนะครับก็คือเขตทุ่งกะลาประกอบไปด้วย5จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ยโสธรมหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกข้าวหอมมะลิแล้วก็รสชาติและกลิ่นเนี่ยมีกลิ่นหอมมากที่สุดในประเทศไทย ครับสำหรับข้าวหอมมะลินาปีนะครับเราจัดเป็นข้าวที่โด่งดังไปทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะพามารู้จักหอมมะลินะซึ่งหอมมะลินี่แบ่งออกเป็น2สายพันธุ์ด้วยกันก็คือมะลิเบาหรือบางคนเรียกว่ามะลิดอแล้วก็มะลิพันธุ์หนักนะครับเดี๋ยวมะลิดอมะลิพันธุ์หนักเนี่ยรหัสที่จำได้คืออะไรบ้างนะครับความหมายของมะลิเนี่ยก็มีอยู่2แบบนะเริ่มต้นที่มะลิดอก่อนนะครับมะลิดอนี่เลย นะครับ นี่คือมะลิดอกข15หรือกข15นะครับอันนี้ก็เป็นกข15ก็คือเป็นข้าวหอมมะลิ เบาหรือที่เขาเรียกกันว่ามะลิดอก็คือฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยจะปลูกพร้อมกันแต่ว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนที่มะลิ105นะครับอันนี้คือมะลิดอเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งทีนี้มะลิอีกตัวหนึ่งก็คือมะลิ105นี่นะครับ105นี่นะครับ ขาวดอกมะลิ105นะครับอันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ของข้าวหอมมะลินะซึ่งแบ่งออกเป็น2สายพันธุ์ด้วยกันนะครับก็ทีนี้เรามาดูว่าข้าวมะลิดอข้าวมะลิหนักเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างสำหรับข้าวนาปีนะครับข้าวนาปีเนี่ยเราจะเริ่มปลูกเอาสมมุติว่าเริ่มปลูกกันตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะคือวันแม่คือวันสุดท้ายที่ควรจะปลูกหลังจากนั้นไม่แนะนำให้ปลูกแล้วนะครับสำหรับข้าวมะลินาปีนะครับเราจะปลูกเดือนไหนก็ได้เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยจะไปเก็บเกี่ยวพร้อมกันที่ต้นเดือนพฤศจิกาจนถึงต้นเดือนธันวาอันนี้คือลักษณะของข้าวนาปีทุกสายพันธุ์เลยที่เป็นข้าวนาปีซึ่งเขาเรียกว่าข้าวไวแสงนะครับอันนี้ข้าวไวแสงอันนี้จัดเป็นข้าวนาปีเพราะฉะนั้นมะลิมะลิกข15กับมะลิ105ก็จัดเป็นข้าวนาปีเพราะฉะนั้นเราจะปลูกเดือนไหนก็ได้เริ่มต้นที่กข15มะลิเบานะครับหรือมะลิดอนี่เราปลูกเดือนไหนก็ได้แต่เราจะไปเก็บเกี่ยวกันที่ปลายตุลากับต้นพฤศจิกานะครับนี่คือระยะเวลาการเก็บเกี่ยวของกข15ซึ่งเราเรียกว่ามะลิเบากันนะครับและส่วนมะลิ105ที่เรียกว่ามะลิหนักจะเริ่มเก็บเกี่ยวตั้งแต่ประมาณวันที่15หรือ15พฤศจิกาจนถึงกลางเดือนธันวาอันนั้นก็คือการเก็บเกี่ยวของ มะลิ105หรือว่ามะลิหนักนะครับเพราะฉะนั้นนี่เกษตรกรท่านใดจะเลือกใช้มะลินี่ต้องไปดูให้ดีนะว่าเราต้องการมะลิกข15มะลิเบาหรือมะลิดอหรือต้องการมะลิ105ซึ่งเป็นมะลิหนักนะครับซึ่งเป็นมะลิหนักนะครับอันนี้ลักษณะประจำพันธุ์2สายพันธุ์นี้นะครับ รสชาติและความกลิ่นอะไรเนี่ยความหอมและรสชาติความนุ่มนี่มะลิ 105 ยังโดดเด่นกว่ามะลิกข15แต่กข15นี่ได้เปรียบในเรื่องของเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นนะครับเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับท่านที่ต้องการความเร็วเนี่ยกข15หรือมะลิดอนี่จะเก็บเกี่ยวได้ก่อนส่วนมะลิหนักนี่เราจะเก็บเกี่ยวได้ทีหลังส่วนในเรื่องของ การต้านทานโรคนะครับการต้านทานโรคกับเพลี้ยเนี่ยส่วนใหญ่ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลพอสมควร แต่ว่าการต้านทานโรคต่ออ่อนแอต่อโรคตอนนี้ที่กำลังมาแรงสุดคือโรคคอรวงเน่ากับโรคขอบใบแห้ง โดยเฉพาะคอรวงเน่ากับใบไหม้นะครับในนาข้าวเขตทางทุ่งกุลาแล้วก็เขตทางอีสานใต้นี่จะพบการระบาดของคอรวงเน่าเยอะ สาเหตุของการระบาดของคอรวงเน่านี่อันดับแรกเลยนะก็เกิดจากการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนเยอะจนเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นี่ลดการใส่ปุ๋ยไนโตรเจนหรือปุ๋ยยูเรียไปในระดับหนึ่งนะครับไประดับหนึ่งนี่จะทำให้ ลดการระบาดของปุ๋ยไนโตรเจน ลดการระบาดของโรคคอรวงเน่าและใบไหม้ มากพอสมควรเพราะฉะนั้นเกษตรกรท่านใดที่เคยมีปัญหาเรื่อง โรคคอรวงเน่าและใบไหม้นี่ก็ให้ลดการใช้ยูเรียลงมาหน่อยหนึ่งนะครับครับก็อาจจะลดลงเป็นครึ่งเลยก็จะทำให้การระบาดของโรคเหล่านี้นี่ลดลงนะครับส่วนเรื่องการกำจัดวัชพืชเดี๋ยวจะออกไปในคลิปช่วงต่อๆไปนะครับครับอันนี้ก็คือสายพันธุ์ข้าว ดอกมะลินะกข15กับหอม มะลิ105นะครับสำหรับท่านใดที่เลือกสนใจก็เลือกให้ดีนะครับไปสอบถามจากร้านค้าที่อยู่ใกล้บ้านท่านว่าต้องการเป็นมะลิเบาหรือว่าเป็นมะลิหนักถ้ามะลิหนักก็105ส่วนมะลิเบาก็กข15นะครับในเรื่องของข้าวมะลินาปีทีนี้เรามาดูตัวต่อไปนะครับเป็นกลุ่มของข้าวเหนียว นะครับข้าวเหนียวนาปีนะครับที่โด่งดังมากที่สุดแล้วก็มีการปลูกมานมนานเกิน30ปีเกิน40ปีแล้วก็คือกข6นะครับกข6นี่จัดเป็นข้าวเหนียวเมล็ดแดงนะครับเป็นสายพันธุ์ปลูกตั้งแต่อีสานตอนกลางฝั่งอุบลฝั่งศรีสะเกษบางส่วนขึ้นไปอีสานใต้อีสานตอนบนเป็นหลักแล้วก็ทางภาคเหนือบางส่วนก็จะปลูกสายพันธุ์นี้เป็นหลักก็คือข้าวเหนียวกข6นะครับทีนี้เรามาดูลักษณะประจำพันธุ์ของตัวนี้นะครับจัดเป็นข้าวนาปีนะข้าวเหนียวนาปีนะปลูกเดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาก็จะไปเก็บเกี่ยวกันอยู่ที่ประมาณหลังวันที่15พฤศจิกาเป็นต้นไปจนถึงไม่เกิน15ธันวาก็จะเป็นช่วงการเก็บเกี่ยวของกข6นะซึ่งเป็นข้าวเหนียวนะก็ได้รับการตอบรับว่าจัดเป็นข้าวเหนียวที่มีกลิ่นหอมนึ่งกินได้นุ่มนะครับอันนี้ก็คือกข6แต่กข6นะครับมีข้อเสีย หลักๆเลยก็คือเรื่องของผลผลิตต่อไร่ไม่สูงมากค่าเฉลี่ยของกข6จะอยู่ที่ประมาณ400ถึง600กิโลต่อไร่ นะครับอยู่ระหว่างนี้เป็นหลักนะครับแต่ในเขตชลประทานอาจจะได้มากกว่านี้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็น ในกลุ่มทำเป็นนาหว่านแห้งนะครับหรือเป็นนาปีทั้งหลายที่อยู่นอกเขตชลประทานนี่ผลผลิตจะอยู่ประมาณ 400 ถึง 600 กิโลต่อไร่นะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวกข6ยังมีจุดอ่อนอยู่หลายจุดอยู่ในเรื่องของความสูงของต้นนะความสูงของกข6นี่จะสูงมากแล้วจะทำให้ข้าวเนี่ยล้มง่ายนะส่วนใหญ่เจอปัญหาเยอะมากก็คือข้าวล้มนะพอข้าวล้มเนี่ยเม็ดข้าวจะด่างเม็ดข้าวจะดำแล้วก็ผลผลิตจะยิ่งต่ำลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาของกข6ที่ประสบกันมาเกือบจะทุกปีเลยนะครับนะแต่ว่าจุดเด่นของเขาคือในเรื่องของความรสชาติความนุ่มความอร่อยนะความหอมนี่กข6เขามาอยู่อันดับต้นๆอันดับหนึ่งเลยณปัจจุบันนี้นะครับแต่มีข้อเสียเรื่องของผลผลิตเรื่องของความสูงต้นอ่อนแล้วก็ชอบล้มง่ายแล้วที่สำคัญเนี่ยอ่อนแอต่อโรคขอบใบแห้ง สูงมากตัวกขเนี่ยจะอ่อนแอต่อโรคขอบใบแห้งและตอนนี้โรค คอรวงเน่าก็เริ่มระบาดเข้ามาสู่กข6มากขึ้นเพราะฉะนั้นในการดูแลเพื่อลดการระบาดของโรคขอบใบแห้งแล้วโรคคอรวงเน่าในข้าว เหนียวกข6และก็ข้าวหอมมะลินะครับไม่ว่าจะเป็นกข15กข105ไอ้มะลิ105เนี่ยให้ลดการใช้ยูเรียลดลงนะครับไม่ต้องเน้นยูเรียมากให้ลดลงแล้วก็ปลูกข้าวยาหว่านถี่มากนะให้หว่านห่างหน่อยนะครับก็จะลดการระบาดของโรคขอบใบแห้งใบไหม้และคอรวงเน่าได้อย่างดีเลยนะครับอันนี้ก็คือ เรื่องของข้าวเหนียวทีนี้มาดูข้าวเหนียวนะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งที่กำลังตอบได้การตอบรับอย่างดีแล้วก็มาแรง แซงโค้งนะครับคาดว่าจะมีการปลูกสายพันธุ์นี้แทรกพื้นที่การปลูกกข6มากขึ้นเรื่อยๆนะครับมากขึ้นเรื่อยๆด้วยการตอบโจทย์ที่ตอบโจทย์ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับต้นเตี้ยนะความสูงไม่เกิน1เมตร20เซนนะโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ1เมตรถึงเมตร20เซนนะต้นเตี้ยต้นแข็งนะครับทำให้ข้าวนั้นไม่ล้ม แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ ได้ผลผลิตต่อไร่สูงมาก นะผลผลิตต่อไร่นี่สูงถึง 1,000 กิโลต่อไร่ทั้งในเขตชลประทานและนอกเขตชลประทาน นะครับนี่เป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ใหม่เปิดตัวมาแล้วประมาณ4ปีถึง5ปี นะครับก็ได้รับการตอบรับมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีแล้วคาดว่าจะเพิ่มมากขึ้นอีกตลอดนะครับเพราะว่ามาแก้ปัญหาเกี่ยวกับกข6ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่พัฒนามานี่ต้านทานต่อโรคคอรวงเน่าขอบใบแห้งและใบไหม้ได้อย่างดีนะครับสายพันธุ์นี้ก็คือนะครับเนี่ยสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดที่ได้รับการตอบรับมากที่สุดนะครับ นะเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นี่นะครับนะหรือบางคนเรียกว่ากข6เตี้ยนะครับ นี่นะครับตัวนี้เลยเดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะครับเม็ดของตัวสายพันธุ์ใหม่นี้นะครับ นี่ ดูเลยนะครับ สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ครับนี่ ครับอันนี้เป็นเรียกรวมๆเพื่อให้เกิดการจดจำง่ายๆนะครับ ก็เรียกว่า เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นะครับอันนี้ก็คือเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้แล้วเรามาดูคุณสมบัติกันอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้เนี่ยถึงได้รับการตอบรับแล้วก็มีการตอบรับสูงมากขึ้นมาทุกปีทุกปีแล้วก็เกษตรกรตอบรับนี่เพราะอะไรนะครับสำหรับเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นะครับอันดับแรกเลยก็คือต้นเตี้ยความสูงอยู่ประมาณเมตรถึงเมตร20 เซนนะครับ1 เมตรถึงเมตร20 เซนเท่านั้นเองแล้วก็2ต้นแข็งทำให้ข้าวเนี่ยไม่ล้ม อันนี้เกษตรกรชอบมากเลยก็คือไม่ล้มเปรียบเทียบกับกข6ซึ่งมันล้มง่ายแต่ถ้าเป็นเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นี่แทบจะไม่ล้มเลยหรือไม่ล้มเลยนะที่ผ่านมาที่เราเปิดตัวมาเนี่ยได้ประมาณ3 ปีแล้วนะข้าวนี่ไม่ล้มเลยนะครับนี่ก็คือต้นเตี้ยต้นแข็งและที่สำคัญนะในปัจจุบันนี้เกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกข้าวเพื่อการจำหน่ายนะฮะก็คือปลูกขาย ผลผลิตต่อไร่ของเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้ 1,000 กิโลขึ้นไปนะครับ 1,000 กิโลขึ้นไปนะผลผลิตต่อไร่นะครับซึ่งจัดเป็น ข้าวเหนียวที่ผลผลิตสูงมากที่เป็นข้าวเหนียวนาปีนะตอนนี้นะก็คือเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้และในปัจจุบันนี้ครับเราเปิดตัวมานี้เป็นปีที่3แล้วนะครับ เราพัฒนาพันธุ์จนมาถึงพันธุ์ที่ว่า ต้านทานโรคและมีกลิ่นหอม นะครับซึ่งรุ่นแรกๆออกมานี่ได้เรื่องความเตี้ยผลผลิตเยอะแต่ว่าการต้านทานโรคแล้วกลิ่นหอมนี่จะน้อยแต่รุ่นล่าสุดของเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นี่ จะ เราทำมาออกเป็นพันธุ์ขยายและจัดเป็นเบอร์18ซึ่งเป็นใหม่ล่าสุดเลยเราจะเพิ่มเรื่องการต้านทานโรคแล้วก็กลิ่นหอมขึ้นมานะครับสำหรับเตี้ยหอมต้านทานโรคนี้นะครับ สามารถที่จะทำการหุงกินได้ก็คือหุงเหมือนข้าวเหนียวปกติแล้วก็นุ่ม นึ่งแล้วก็จะมีนุ่มแล้วก็รสชาตินึ่ง รสไอกลิ่นนะครับแล้วก็ความหอมต่างๆนี่ก็จะสามารถกินได้นะครับอันนี้ก็คือเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้ซึ่งตอนนี้เราทำมีจัดจำหน่ายนะครับก็เป็นพันธุ์ขยายและเป็นเบอร์18นะครับเป็นเบอร์ใหม่ล่าสุดเลยที่ต้านทานโรคแล้วมีกลิ่นหอมเหมือนกข6เลยนะครับอันนี้ก็คือเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นะครับอันนี้ก็คือจัดเป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดเลยที่เกษตรกร ให้การตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็คาดว่าจะ แชร์พื้นที่การปลูกของกข6มากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือข้าวนาปีที่เป็นข้าวเจ้าและข้าวเหนียวที่ได้รับการตอบรับ ที่นิยมปลูกกันในภาคอีสานภาคเหนือแล้วก็ทั่วประเทศในปัจจุบันนี้นะครับก็มีอยู่4สายพันธุ์นะครับที่ได้การตอบรับสายพันธุ์อื่นๆอาจจะมีบ้างประปรายก็เป็นบางจุดเป็นบางพื้นที่เป็นบางจังหวัดไปนะครับแต่ที่เป็นหลากหลายเลยก็จะเป็น4สายพันธุ์นี้นะครับก็เริ่มจากแก่ข้าวเจ้าก็กข15หรือมะลิดอมะลิเบา มะลิหนักก็ มะลิ105อันนี้ก็เป็นข้าวเจ้านะครับส่วนข้าวเหนียวก็เป็นกข6แล้วข้าวเหนียวที่มาแรงมากที่สุดตอนนี้ก็คือเตี้ยหอมต้านทานโรค ตราซิโต้พันธุ์ขยายเบอร์18ใหม่ล่าสุดเลยนะครับน้ำหนัก 1,000 กิโลขึ้นไปนะครับสำหรับ ที่เอามาโชว์ตอนนี้นะครับสายพันธุ์ที่เรา <coughs> การผลิตสายพันธุ์ที่เราจำหน่ายตอนนี้นะครับเราก็ถ้าเป็นข้าวเหนียวกข6มะลิ105มะลิ15นี่เราใช้ของกรมการข้าวเลยซึ่งมีความมาตรฐานสูงจากกรมการข้าวเลยนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่อันนี้ก็คือกรมการข้าวเป็นคนผลิตมาแล้วเราก็ ร้านไทยเจริญพาณิชย์จะเป็นตัวเป็นจัดจำหน่ายนะในส่วนของการจัดจำหน่ายเพราะฉะนั้นในคุณภาพเหล่านี้นี่รับประกันได้เลยว่ารับประกันโดยกรมการข้าวนะข้าวมีมาตรฐานสูงส่วนเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นะครับนี่นะครับเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้ นี่นะครับ อันนี้ผลิตนะขบวนการผลิตโดยบริษัทเอกชนนะครับบริษัทเอกชนเป็นคนผลิตขึ้นมานะครับก็ชื่อบริษัทซิโต้นะเราก็เลยเรียกกันรวมๆว่าเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นะครับก็ขบวนการผลิตของตราซิโต้นะเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นี่เราทำมาจากนาดำ 100%นะทำมาจากนาดำ 100% เลยนะครับแล้วก็ทำการถอนวัชพืชนะ 3-4 ครั้งแล้วครั้งสุดท้ายนี่ก่อนเก็บเกี่ยว 15 วันถ้ามีหลุดมาก็ยังถอนอีกนะครับถ้าลูกไร่คนไหนเกษตรกรคนไหนไม่ถอนเราจะไม่รับซื้อมาแล้วเราจะทำการคัดด้วยเครื่อง gravity คำว่า gravity นี่ก็คือเป็นเมล็ดที่ เอามาจัดจำหน่ายเนี่ยจะต้องเป็นมีสมมุติว่าเม็ดหนึ่งน้ำหนักอยู่5 กรัม เมล็ดไหนที่น้ำหนักไม่ถึง5 กรัมจะโดนคัดออกนะครับจะโดนคัดออกนะครับเราจะคัดมาเฉพาะเมล็ดที่มีน้ำหนัก5 กรัมขึ้นไปนะครับเพื่อมาทำการจัดจำหน่ายนะซึ่งเมล็ดเนี่ยผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเม็ดที่ออกมาเนี่ยจะเป็นเม็ดตรงๆเม็ดเต็มๆนะครับแล้วก็นี่คือจุดสำคัญของ เมล็ดพันธุ์เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นะครับสำหรับท่านเกษตรกรท่านใดนะชาวนาท่านใดนะครับที่สนใจจะเอาข้าวปลูกเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้แล้วก็สายพันธุ์ข้าวเหนียวข้าวเจ้าจากกรมการข้าวนะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขานะครับก็ทางจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะมีอยู่ที่ บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ที่หนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ที่มหาสารคามก็หาซื้อได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์อำเภอโกสุมนะครับร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านเขื่อนนะอยู่ใกล้ๆอำเภอเชียงยืนนะครับส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ไปหาซื้อได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์อำเภอเสลภูมิตรงบ้านควาวนะอยู่ในปั๊มน้ำมันนะครับที่ตลาดทวัดดินแดงจังหวัดร้อยเอ็ดไปทางสนามบินร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนที่จังหวัดยโสธรก็ไปหาซื้อได้ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับแล้วก็ที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็ไปหาซื้อได้ที่ จังหวัดบึงกาฬร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขาที่8แล้วตอนนี้ที่จังหวัดอุบลก็ติดต่อมาที่มหาสมบัติหรือว่าทาง YouTube นะของมหาสมบัติหรือของเตี้ยหอมต้านทานโรคราซิโต้นะครับแล้วก็ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดสนใจที่จะไปหาซื้อได้ตอนนี้พันธุ์ข้าวปลูกพร้อมจำหน่ายทุกสาขาแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ